สวัสดีทุกคนครับ ทุกคนก็อยู่กับผมในเกม อาร์ วี ครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมา เล่น เล่นลิงครับผม เข้าไปก่อน โหแรง เฮ้ยใครมา report ผมเนี่ย ทำไมคะแนนลด วันนี้ว่าผมจะเล่นลิง skin ราเมงครับผม นี่ผมต้องรีบกดก่อน ไม่รู้เขาว่าจะผมจะได้เล่นลิงไหม ผมมองว่าผมจะเล่นเล่นลิงนะ ต้องรีบต้องรีบ รีบกดอีกคน โอ้ยมีปัญหากับไมค์อีกแล้ว เล่นเกมทีไรชอบมีปัญหากับไมค์ทุกทีครับผม โอเคกดเตรียมพร้อม สวย เออจะได้เล่นลิงไหมเนี่ย เฮ้ย ป่าต้องยกให้ผม โอเคครับผมผมได้ป่าแล้วสุดยอด นี่กินลิงเอาเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ นี่ครับผมเอาลิง skin ราเมงครับผม นี่ราเมงมาส่งแล้ว เอา สวยแล้ว มีคนมาฟาร์มด้วยผม นี่เอาไงดี ทีมต้องการ support ดีไหม โอ้มีคนมาแย่งผมฟาร์มอ่ะ โอ้โห ไม่ไหวอะผม มาแย่งผมฟาร์มงี้ ป่ามันควรจะมีตัวเดียวครับผมในเกม อาร์ วี ผมฟาร์มไม่หาเลยมีคนมาแย่งโห มีคนล่อทองคนผมฝั่งเรา แต่ฝั่งมันก็มีโล่ทองของผม ตานี้น่าจะตึงมากเลยผม ดูก่อน โอ้โหมีอะไร มากันก้าโหมากันก้า โหดูยศครับผมแปลว่าตัวนี้เล่นมานาน ฝั่งฝั่งมันนะผม มากันก้าโหดน่าจะโหดอยู่ โอเคผมจะไปเลยครับผม ลิงละลิงวันนี้มาขายราเมงแล้วครับผม เปิดให้บริการไหมเนี่ย โอ้ยเอาเซตไอเทมมาผิดครับผมไม่เป็นไร ขอของเองก็ได้ อาจจะใช้เวลา พี่ฟ้าป่าก่อน <coughs> โอ้ยเสียงอาจจะแปลกนิดหนึ่งผม ช่วงนี้เจ็บคอ เพราะว่าช่วงนี้ผมกินเอส เอสครับผม เอสที่เป็นแบบ เอสฟรีไฟครับผมผมเลยก็รู้สึกกินแล้วเจ็บคอ แต่ผมก็ยังจะกินเพราะว่าเพื่อของแล้วผม ของแล้วผมทำได้อยู่แล้ว ต่อให้ผมป่วยก็ยอม ปึ๊บ ปับเอาเฮ้ย โอ้โหมานามานาโง่คงหมดไหมบ้างเลยผม ใช้ไปเบลจะหมดละ ผมไม่ชอบหงอคงแบบนี้ผมมานาหมดไวมาก ตัวเปิดให้ skill ผม อุ้ยมานา เหลือเหลือครึ่งหลอดแล้วแป๊บเดียวเองครับผม วีผมจะไป ตรงนี้เพื่อเพิ่มมานา โอเค ข้างบนมีมีกากันก้ากับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันผมจำไม่ได้ชื่อ อุ๊บปุ๊บนี่ อุ้ยอุ้ยมันผลักผม อ๋อว้ายว้าย ว้ายว้าย ว้ายว้ายไม่ผมไม่ตายง่ายหรอก จะตายอยู่แล้ว โอ้ย โอเคผม เกือบไม่รอดนะครับผมไม่อยากจะโม้ จะโม้ทำไมจะไม่รอดแล้ว มา อุ้ยตาย โอเค กลับไปเข้าบ่อก่อนนะผมเลือดเลือดเท่านี้ สู้ไม่ไหวอย่าฝืนกับผม บอกใครเนี่ยบอกผมนี่แหละ โอเค สิ่งที่ผมขาดไม่ได้ในเกมนี้คือดูดเลือดผม ผมจะไม่ออกดูดเลือดเป็นพวกแท้งผมเท่านั้น กับพวกเวท มา วันนี้ราเมงมาขายแล้ว ไม่รู้ว่าถ้วยละกี่บาท นี่ไม่ได้ให้ถ้วยนะแถม แถมเขาเรียกว่าอะไร แถมฟางให้ด้วยมันฟางหรือเส้นหญ้าเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้เพิ่งเลเวลสองผมมันเลยจะมีเอฟเฟกต์น้อยหน่อย ผมว่าถ้าถ้าอยากได้มากกว่านี้ผมว่าต้องต้องจ่ายคูปองผม ซึ่งประเด็นคือ ผมไม่มีตังค์ครับผม ทุกวันนี้เติมเกม Free Fire ก็ไม่มีตังค์แล้ว แต่เกมนี้ อาร์ วี ก็ถือว่า มีข้อดีครับผม คือว่าเกมนี้กิจกรรมสายฟรีมีเยอะมากผม skin ฟรีๆก็มี ลิงตัวนี้ก็แจกฟรีครับผม ไม่แจกแจกลิงสิ แจก skin ครับผม skin ฟรีๆเลย แค่มันทำภารกิจของผม ให้ครบ แต่ภารกิจก็ยากเอาเรื่องผมในเกม อาร์ วี มันไม่ใช่ง่ายๆเลย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห ผมไป ผมไปหามันทำไมเนี่ย เดี๋ยว ปุ๊บ อุ้ย อุ้ย ผมสู้กับแท้งไม่ได้ผม สู้ไม่ไหวอย่าฝืน อุ้ย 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 จะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย หลบก่อนแล้วผม อืม มา หายตัวแล้วมันวิ่งไวขึ้นด้วย โอ้ตอนนี้ผมปาดดูผมว่าน่ามีโอกาสชนะอยู่นะ มา ออกของยังไม่เท่าไหร่เอง ไปฟาร์มให้เสร็จก่อนนะครับผม ตัวนี้ โอ้โห เวลาตีแล้วมันจะมีประกายผมเหมือนคล้ายๆอะไร ตอนตีผม คล้ายๆเหมือน เขาเรียกว่าอะไร อธิบายไม่ถูกผม เหมือนมี ผมเรียกไม่ถูกเอาไงดี ช่างมันละกัน จังหวะนี้ก็ปารัวๆครับผม โอเค จังหวะนี้ผมก็ต้องเอา ไม่ครับผม เอาอย่างนี้เลย โห มีคิดจะมา อุ้ย ผมต้องกันป้อมไว้ก่อนผม ผมสู้ไอ้ตัวนี้ไม่ได้แน่นอนผมถ้าผมยังไม่ไปเก็บเลเวล เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บก่อนผม นี่ โอ้มานาก็หมดไปเหมือนกันเนี่ย โอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยมันดูดเลือดผมผม ไม่ดี ผมไม่ยอมให้ ไป อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยวายวายวายผมไม่ยอมตายง่ายหรอก ผมไม่ยอมตายง่ายหรอก โอ้โหตามผม ไม่ต้องรักกันขนาดก็ได้ ไม่ต้องตาม โอ้โห เหมือนมันจะเอาผมให้ได้ผม สวยแล้ว ไปแถวนี้ก่อนแล้วกันปลอดภัยดี ก็มั้งนะผม น่าจะปลอดภัยอยู่แหละ ปลอดภัยเปล่าไม่รู้ แต่รู้คือปลอดภัยกว่าตรงนั้นแน่ ปุ๊บ นี่ อ้าย ใจเย็นๆเราชนะได้น่า ผมไม่ ผมไม่ได้ใจร้อนนะ ปุ๊บ นี่ โอ้โห เมื่อกี้อะไรไม่รู้ผ่านหน้าผ่านตาผม ไม่น่าจะมีอะไรนะ แค่นิดหน่อย ปึ้ง โห เฮ้ย ใครไปยั่วมังกร รู้แต่ว่าไม่ใช่ฝั่งเรานะผม ถ้าฝั่งเรามันจะขึ้นอ๋อเพื่อนเรา ขอโทษนะเพื่อน นายต้องไปเสียสละ มันคือการเสียสละ โอ้โห เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อนว่าเสียสละไม่ได้ไหวแล้ว มีหลายตัวเกิน ขอกำลังสนับสนุนเพื่อน โอเค ไปครับผม อุ้ยอุ้ย สวยแล้ว มันรู้ตัวผม ตัวนี้ผมโดนเนี่ย ว้าว นี่ก่อนนี่ก่อน เดี๋ยวไม่รอดแล้วผม เดี๋ยวผมต้องไปช่วยเพื่อน อ๋อตรงนั้นมี ช่วยเพื่อนก่อน โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยฟาดนะผม นี่ นั่นแหละ ไปดักไปดักไว้ผม โอเค เฮ้ย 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 ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้โห นั่นแหละ มันต้องมีการเสียสละเพื่อนเกมนี้ เอา set item อะไรดี เรื่องขอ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  เป็น buff แล้วกัน ฟังมันออกของเลย ฟึ้ง อุ้ย ผมกะว่าจะลัดเทลสักหน่อย อืม ออกของอะไรดี ผมคิดไม่ออก ความแรงคิดครับผม น่าจะดีอยู่ โห เกม อาร์ วี ผมว่ามันใช้เวลาในการเล่นนานมากผม ไม่เหมือน Free Fire ผม ถ้าเป็น Free Fire อุ้ย ว้าว อย่าพึ่งพึ่ง อย่าพึ่งพึ่ง โอ้โห จะจบเกมแล้วเหรอเนี่ย ไม่ยอมให้กบจบเกมง่ายหรอก นี่ อยากให้รู้ใช่ด้วย เฮ้ย ปุ๊บนี่ เดี๋ยวผมไม่กลัวอ้าวไม่กลัวตรงนี้ก่อน โอ้โห ติดคิดทีเกือบพัน ต้องเล่นใหม่แล้วเนี่ย ราเมงสูงยังไม่ถึงที่เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหฟังมัน โอ้โห สู้มันเพื่อนสู้มัน อ่ะ อีกแล้ว เฮ้ย ไปเลยลิง ขอมาสุดท้ายของทีมล้างเลน จะล้างเลนมาอะไร อืม อืมอุ้ย โอเค อุ้ยมันไปล็อก มันไปล็อกอ้าว อ้าว ผมจะไม่รอด เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โห ไม่รอดจริงๆอ่ะ สู้มันเพื่อน มันมีมากันก้า โอ้เพื่อนติดพิษด้วยผม มันเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกว่าติดพิษแล้วกัน อุ้ยสู้มันนั่นแหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะกันมันกล้าให้ได้นั่นแหละเพื่อนโอ้โห นี่กาการแข่งไงไม่รู้ จะเกิดในเจ็ดวินาที ออกอะไรเนี่ย โหมีตัวออกเวทนะผม ตัวส่วนใหญ่มันมักจะเล่นเวทผม ผมสู้กับตัวที่ใช้เวทไม่ค่อยถนัดนะผม ผมไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเวทเลยความรู้เกี่ยวกับเวท มันอ่อนมากสำหรับผม หุยหูสวยแล้วสวยแล้ว ผมไม่ตายไงอ่ะ ไม่ตายไงบ้าอะไรตายอีกแล้ว ไม่เป็นไร โอ้โห เฮ้ย มันจะเราออกคิดหรือว่าออกจากเกาะเลยครับเนี่ย ห้ามฟื้นฟูดีไหม ออกห้ามฟื้นฟูก็ แต่มันก็ไม่ได้ออกของเพิ่มเลือดนะ ไม่มีตัวไหนออกดูเลือดผม มันจะออกห้ามฟูทำไมเนี่ย ไม่เป็นไรออกไว้เถอะ เก็บไว้ออกจากเกาะ ออกดูเลือดด้วยผม คือผมยังไม่ได้ออกเพิ่มเลือดนี่หว่า ออกเป็นเพิ่มเลือดหน่อยผม นี่ บวกมาสามร้อย เยอะพอๆกับรูนเลย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว้าว โอ้โห ไม่เลือกแล้วครับเกมนี้ โอ้โห เป็นการจบที่สวยงามครับผมจบด้วยการพ่ายแพ้